สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดปอโรเบิร์ตเปิดใจหลังจากบวชพราหมณ์จากกรณีที่นายตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์หรือปอและนายไพบุญตรีกาญจนานันท์หรือโรเบิร์ตเข้าพิธีบวชพราหมณ์ณธรรมสถานวิโมกสิวาลัยอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีซึ่งเป็นสถานปฏิบัติธรรมสาขาวัดท่าไม้เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับแตงโมนิดาตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นล่าสุดปอและโรเบิร์ตได้ออกมาเปิดใจเป็นคลิปสั้นๆประมาณ1 นาทีหลังจากบวชพราหมณ์ถือศีล 8โดยทั้งสองคนมาในชุดปฏิบัติธรรมสีกรักโกนศีรษะและคิ้วยืนในอาการสำรวมโดยโรเบิร์ตเผยว่าสำหรับพวกเราทั้งสองคนวันนี้มาถือศีลแล้วก็เพียรภาวนาแล้วก็ส่วนหนึ่งคือเราปิดวาจาแล้วก็ขออนุญาตพี่ๆสื่อทั้งหลายที่จะงดการให้สัมภาษณ์ใดๆในช่วงนี้ด้านปอเผยว่าก็วัตถุประสงค์ของการที่พวกเรามาบวชครั้งนี้เราต้องการบำเพ็ญภาวนาเดินธุดงค์สร้างบุญนะครับบุญกุศลที่เราได้ทำเราขอให้บุญนี้ถึงกับเพื่อนเราแตงโมภัทรธิดาหรือนิดาพัชรวีระพงษ์ก็ขอให้บุญกุศลที่ได้สร้างครั้งนี้ถึงกับเพื่อนของเราถึงแม้โมจะไม่ได้เป็นศาสนาพุทธแต่ผมเชื่อในบุญของความดีจะถึงกับเพื่อนเราเหมือนกันก็ขอให้ทุกคนร่วมอนุโมทนาบุญขอให้บุญนี้ถึงกับโมครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ